สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญ พบกันเช่นเคยช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ นำเหรียญ1 บาท ที่ทำคลิปไปแล้ว เป็นคลิปประกาศรับซื้อ คลิปนี้ก็จะมา ถาม FC คนชอบเหรียญ หาพบหาเจอแล้วหรือยัง ถ้าหาเจอก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญชนิด1 บาท ที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้อ เป็นแบบไหนไปรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ หาให้เจอแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือ จะ ชัดเจน คมชัด จะหนาจะอ้วน พระบรมรูปก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงแว่นตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือด้านหน้า ไปดูด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือ ด้านหลังให้สังเกตจุดเดียวนะครับ สังเกต หางทอทหาร ตรงนี้นะครับหางทอทหาร ถ้าทอทหารหางสั้นแบบนี้ ส่งรูปมาประเมินราคาเลยครับ ทางช่องของเราประกาศรับซื้อ แล้วก็ประกาศไปแล้ว ยังไม่มี ใครพบเจอ ถ้าหากใครพบเจอนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้ เรายินดีรับซื้อ 1 บาทปีพ.ศ. 2550 ทอทหารหางสั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ